ถึงจะเป็นเมนูผักแต่ว่ามันก็น่ากินนะทุกคน แกงยอดฟักทองใส่เห็ด ยำมะเขือม่วง น้ำพริกผัก แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะ เมนูกับข้าวในแต่ละวันเนี่ยเราจะไปคิดกันที่ตลาดเลย คือไปดูว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างที่เราอยากกินค่ะ แล้วเราก็ซื้อมา แล้ววันนี้เราก็ไปเห็นยอดฟักทองค่ะ มันอ่อนๆเลยแล้วก็น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแกงฟักทองใส่เห็ดกันค่ะ เนี่ยยอดฟักทองสวยๆอวบๆเลยค่ะ แต่ว่ามันเสียเวลามากในการที่จะปอกมันนี่แหละค่ะ ก็คิดว่าเป็นการฝึกความอดทนกันละกันเนาะ ค่อยๆปอกไป ในที่สุดเราก็ได้ฟักทองพร้อมแกงแล้วค่ะ ยอดมันเนี่ยแหละค่ะอ่อนๆเลย พริกสด พริกแห้งหอมกระเทียมตะไคร้แล้วก็กะปิค่ะ ตำเสร็จก็เอามาใส่หม้อนี่แหละค่ะ ต้มลงไปแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ปรุงรสให้เรียบร้อย จากนั้นก็ค่อยใส่ยอดฟักทองที่เราเด็ดไว้ลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำเห็ดกับน้ำฟักทองมันจะออกมาอีก จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ พอผักมันยุบก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่ใบแมงลักลงไป ก็จะได้แกงยอดฟักทองหอมๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลยเห็นไหมคะ เสียดายเนาะ คนดูไม่ได้กลิ่น ถ้าไม่งั้นนะ บอกเลยว่าหิวข้าวแน่ๆเลยค่ะ เมื่อวานซื้อมะเขือม่วงมาลูกนึง วันนี้ว่าจะผัด แต่เราก็เกิดเปลี่ยนใจว่าถ้าเราทำยำมะเขือม่วงเนี่ยมันจะอร่อยไหมนะ ความคิดมันมาปุ๊บมือมันก็ทำเลยค่ะทุกคน เราจะไปยำมะเขือม่วงกัน เอามะเขือไปต้มเสร็จก็มาคั้นน้ำออกใส่หมูสับค่ะ จากนั้นก็ยำปกตินั่นแหละค่ะ กินได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ค่ะ พอชิมแล้วอร่อยใช้ได้เลยค่ะ เอาใส่จานเลย คนกินบ่นไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าบ่นเนี่ยก็จะไม่ได้กิน ในที่สุดข้าวเหนียวมะม่วงก็มาค่ะ วันนี้ไม่มีผลไม้ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงแทนค่ะ เนี่ยกินเสร็จเดี๋ยวไปเข้าแถวให้หมอตัดขา <laughs> จะกินข้าวเหนียวมะม่วงทั้งที มันก็ต้องกินดีๆให้หน้าตาสวยงามนิดนึงค่ะทุกคน ไปค่ะกับข้าวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไหนใครเคยกินข้าวกับมะม่วงบ้างคะ เป็นยังไงอร่อยไหม พอถึงช่วงหนึ่งเราจะอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระ เราต้องทำยังไงนะถึงจะได้ใช้ชีวิตแบบนั้น ทุกคนก็คิดใช่ไหมคะ งั้นเราก็มาเริ่มแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละค่ะ คืออยากกินอะไรก็ได้กิน อยากทำอะไรก็ทำ พอง่วงเราก็ไปนอน ไปค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ